สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลชำผักแพว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เนื้อที่ 16 ไร่ 3 งาน 58 ตารางวา พร้อมบ้านอีก 3 หลังนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางกว้าง 200 กว่าเมตร ส่วนด้านข้างความยาวลึก 300 กว่าเมตร ในที่ดินได้ถมไว้เป็นบางส่วนเสมอถนนแล้วนะครับ ถ้าหากท่านยืนหันหน้าไปทางที่ดิน ด้านขวามือของท่านจะเป็นที่ดินที่ถมแล้วเป็นบางส่วน คือตรงนี้นะครับ ส่วนพื้นที่ด้านข้างซ้ายมือจะเป็นพื้นที่ที่ราบเรียบเสมอถนนแล้วนะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็สะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง และยังอยู่ใกล้ มอเตอร์เวย์สายใหม่บางปะอินโคราช เพียง 500 กว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับ ด้านหลังที่ดินมองเห็นวิวเขาที่สวยงามและชัดเจนอีกด้วยนะครับ บ้าน3หลังบนเนื้อที่ 16 ไร่ 3 งาน 58 ตารางวา ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้าน ไม่แออัดและไม่เปลี่ยวนะครับ ด้านหลังที่ดินมองเห็นวิวเขาที่สวยงามและชัดเจนอีกด้วยนะครับ ใกล้ตลาดร้านค้าแหล่งของกิน ก็สะดวกสบายอีกด้วยนะครับ ในที่ดินได้ปลูกไม้ไว้หลายชนิดนะครับ ทั้งไม้ผลและไม้สักทอง ส่วนไม้ผลให้ผลผลิตแล้วนะครับ เป็นพื้นที่ด้านข้างที่มีบ้านพักหนึ่งหลัง และมองเห็นวิวเขาที่ชัดเจนและสวยงามอีกด้วยนะครับ ตำบลชำผักแพว ตำบลท่ามะปราง ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เป็นพื้นที่เขตติดต่อกันนะครับ ที่มีอากาศดี อากาศเย็นสบาย เหมือนกันนะครับ ท่านใดที่เคยมาสัมผัส อากาศที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี อยากให้ท่านมาสัมผัสอากาศที่ตำบลชำผักแพว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ท่านจะไม่ผิดหวัง อากาศดี อากาศเย็นสบายพอๆกันนะครับ ตำบลชำผักแพว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ที่ดินยังมีราคาค่อนข้างถูกอยู่นะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ด้านซ้ายมือของท่านนะครับ ถ้าหากท่านยืนหันหน้ามาทางที่ดิน ด้านซ้ายมือของท่านจะเป็นพื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ราบเรียบเสมอถนน และได้ปลูกไม้ผลไว้หลายชนิดที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับ และยังมีไม้สักทองอายุหลายปีหลายสิบต้นอีกด้วยนะครับ มีบ้านพักคนงานอีกหนึ่งหลัง ยังมองเห็นวิวเขาข้างหลังที่ชัดเจนและสวยงามอีกด้วยนะครับ บรรยากาศดีอยู่ที่โล่งอากาศเย็นสบาย ลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับ เป็นพื้นที่ราบเรียบเสมอถนนนะครับ มองเห็นวิวเขาด้านหลังสวยงามและชัดเจน และยังอยู่ใกล้มอเตอร์เวย์สายใหม่บางปะอินโคราชเพียง 500 กว่าเมตร เท่านั้นเองนะครับ ลมพัดเย็นสบาย อากาศดีอยู่ในที่โล่ง สวยงามนะครับแปลงนี้ มองเห็นวิวเขาสวยงามยาวเป็นแนวเลยนะครับ ในพื้นที่ตัวบ้าน2ชั้น มีรั้วรอบขอบชิด เพิ่มความปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ มีพุ่มดอกไม้ออกดอกสีขาวสวยงามนะครับ ประตูหน้าบ้านทำเป็นซุ้มที่แข็งแรงและสวยงาม กันแดดและฝนได้เป็นอย่างดีนะครับ ในพื้นที่ตัวบ้านได้ปลูกไม้ไว้หลายชนิดนะครับ มีทั้งไม้ผล ไม้มงคล ไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงา เพิ่มความร่มรื่นและความสวยงามให้กับตัวบ้านอีกด้วยนะครับ บ้านสองชั้นอายุ10 กว่าปี ชั้นล่างมีห้องรับแขกขนาดใหญ่2ห้อง มีห้องครัวและห้องน้ำขนาดใหญ่อย่างละห้องนะครับ ส่วนด้านบนมีห้องนอน2ห้อง ห้องน้ำ2ห้อง และมีระเบียงหน้าบ้านไว้ชมวิวอีกด้วยนะครับ ส่วนพื้นของบ้านปูด้วยหินอ่อนทั้งหมดนะครับ สวยงามนะครับบ้านหลังนี้ อยู่แล้วรวย อยู่แล้วเฮง อยู่แล้วมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง และปลอดภัยอีกด้วยนะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็สะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง อยู่ใกล้อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเพียง 10 กว่ากิโลเมตร อยู่ใกล้ตัวจังหวัดสระบุรีเพียง 20 กว่ากิโลเมตร อยู่ใกล้อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเพียง 30 กว่ากิโลเมตร และยังอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครอีกด้วยนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาถึงที่ดินแปลงนี้เพียงชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ